สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคโนโลยีโทรคมนาคมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง โทรเลข โทรเลข การทำงานของโทรเลข จะใช้วิธีแปลตัวอักขระให้เป็นรหัส จากนั้นก็จะทำการแปลรหัสดังกล่าวให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งผ่านสื่อกลาง เช่น สายทองแดงเพื่อไปยังปลายทาง เมื่อปลายทางได้รับก็จะทำการถอดรหัสให้เป็นข้อความ โทรพิมพ์ เป็นรูปแบบของการบริการโทรเลขชนิดหนึ่ง แต่ผู้ใช้สามารถโต้ตอบกันได้ด้วยเครื่องพิมพ์ดีดที่เป็นได้ทั้งเครื่องรับส่งข้อมูลในตัวเดียวกัน โทรพิมพ์สามารถสื่อสารกันได้ โทรสาร เครื่องโทรสารเป็นการนำเทคนิคของแสงที่กาดลงบนเอกสารต้นฉบับ ซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งข้อความและภาพ จากนั้นก็จะแปลงข้อมูลมาเป็นสัญญาณไฟฟ้า เมื่อส่งต่อไปตามสายโทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์เป็นอุปกรณ์ที่บ้านเรือนทั่วไป มักมีใช้เกือบทุกครัวเรือน ปัจจุบันชุมสายโทรศัพท์ได้พัฒนาและเปลี่ยนแปลงมาเป็นรูปแบบของสัญญาณดิจิทัลมากขึ้นเป็นลำดับ โทรทัศน์ โทรทัศน์ เป็นระบบการสื่อสารที่ใช้ในการแพร่ภาพกระจายในย่านความถี่สูง เช่น ที่ย่านความถี่สูง วี เอช เอฟ หรือย่านความถี่สูงมาก ยู เอช เอฟ วิทยุกระจายเสียง เป็นการสื่อสารที่ใช้คลื่นวิทยุส่งคลื่นไปยังอากาศ เพื่อเข้าไปยังเครื่องรับวิทยุ โดยใช้เทคนิคการกรำของสัญญาณ ไมโครเวฟ ไมโครเวฟจัดเป็นคลื่นวิทยุชนิดหนึ่งที่มีความถี่สูงระดับกิกะเฮิรตซ์ ดาวเทียม ดาวเทียมก็คือสถานีไมโครเวฟนั่นเอง แต่เป็นสถานีไมโครเวฟที่ลอยอยู่บนเหนือผิวโลก มีลักษณะเป็นจานขนาดใหญ่ โคจรห่างจากพื้นโลกประมาณ สองหมื่นสองพันสามร้อย ไมล์ ทำให้สามารถติดต่อสถานีภาคพื้นดินที่อยู่บนโลกได้